6 อันดับผลิตน้อยหายาก รับซื้อ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC 5นี่คือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 ที่จริงเหรียญชุดนี้นั้นผลิตออกมามีทั้งเนื้อดีบุก แล้วก็เนื้ออลูมิเนียมบอลเรียกกันแบบภาษาชาวบ้านเลยว่าเนื้อทองเหลืองเนาะผลิตออกมาครั้งแรก FC ฮะมีเนื้อดีบุก ครั้งที่ 2 ก็เป็นเนื้อทองเหลืองโอเคเนาะถ้าจะตามประวัติกันแล้วนี้โอ้โหสุดยอดเลย FC ฮะ <laughs> นี่คือ ครบชุดเลยถ้าครบชุดนี่ครบชุดจริงๆเลยนะหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่เนื้อทองเหลืองฮะก็คิดเข้าใจว่าเหรียญครบชุด เหรียญกษาปณ์สมัยรัชกาลที่ 9 เนาะที่จริงแล้ว FC ฮะเหรียญสตางค์ครบชุดสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2493 นั้นผลิตออกมาครั้งแรกมีเนื้อดีบุกก่อนนะ FC ฮะก่อนจะมาเป็นเนื้อทองเหลือง ผลิตออกมาครั้งแรกเป็นเหรียญชนิดราคา 5 สตางค์ FC ฮะ5 สตางค์เนื้อดีบุกนะ5 สตางค์เนื้อดีบุก ผลิตออกมาพร้อมกับ 10 สตางค์เนื้อดีบุกเหรียญนี้พอดีเหรียญนั้นค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคมชัดเนาะลวดลายไม่คมชัดโอเคเนาะก็เอาง่ายๆเลยว่าเหรียญชุดสตางค์ ปี 2493 FC 5ผลิตออกมาครั้งแรกเป็นชนิดราคา 5 สตางค์กับ 10 สตางค์เนื้อดีบุกผลิตออกมาครั้งแรกจริงๆนะ FC นะฮะนะก็ผลิตออกมาในปี 2493 นะที่จริงตอนปี 2493 น่ะผลิตออกมาเพียง 2 ชนิดราคาเท่านี้นะ ทั้ง 5 สตางค์แล้วก็ 10 สตางค์รู้สึกว่าหลังจากนั้นจะผลิตออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองนี่ทีหลังนะไม่ใช่ผลิตออกมาในปีเดียวกันนะใช้เอา5สตางค์กับ 10 สตางค์เนื้อดีบุกกันก่อนรู้สึกว่าจะใช้มา ถึงประมาณปี 2497 หรือยังไง24249สัก94ถึง97 ประมาณนี้แหละนะโอเคเนาะอ่ะก็ เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 รุ่นแรกเลยเนาะเป็นรุ่นแรกเลยเดี๋ยวป.ปลามาจัดให้ 6 อันดับเลยเพราะมีนักสะสมนั้นถามกันมาค่อนข้างมากเลยป.ปลาเข้าใจฮะ ก็เหรียญรุ่นเนี้ยที่จริงนะฮะ ผลิตออกมาเป็นรุ่นแรกหลายปีแล้วแหละเพียงแต่ว่านักสะสมเขาดูจำนวนการผลิตแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มี ราคาค่างวดเกินหน้าเหรียญกันเพราะว่า เจ้าของช่องอะไรประมาณนี้เขาก็คงไม่อยากจะทำรายการกันสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะจะนำเสนอทั้งทีจะประกาศรับซื้อทั้งทีนี่ก็ค่อนข้างจะยากเลยนะเพราะราคาเหรียญนั้นบอกตรงๆฮะ ราคาเหรียญราคาไม่สูงนะเราสังเกตว่าเหรียญที่ราคาไม่สูงเนี่ยจะไม่ค่อยจะนำเสนอแล้วก็รับซื้อจริงนะจะอาจจะนำเสนอแต่ไม่ได้รับซื้อจริงอะไรประมาณนั้นคือไม่เป็นหลักๆในรายการเขาในช่องของเขาเนาะ สำหรับเหรียญ ชุดสตางค์ปี 2493 เป็นชุดสตางค์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 โอเคนะฮะเหรียญชุดนี้มี 4 ชนิดราคา 5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์แล้วก็ 50 สตางค์ อ่ะแต่ถ้าจะจัดกันจริงๆแล้วเนี่ยถึงจะมี 4 ชนิดราคาใช่ไหมก็ต้องจัดอันดับถึง 6 อันดับเลยเพราะว่าทั้ง 6 เหรียญนี้ FC ฮะจำนวนการผลิตไม่เท่ากันฮะหลายคนอาจจะคิดว่า 5 สตางค์เนื้อดีบุกกับเนื้อทองเหลืองเนี่ยคงจะผลิตออกมา จำนวนการผลิตเท่ากันที่จริงไม่ใช่นะฮะ FC นะแล้วก็ 5 สตางค์ด้วยเนื้อดีบุกกับเนื้อทองเหลืองนี้ก็มีจำนวนการผลิตไม่เท่ากันเพราะว่าเขาผลิตออกมาคนละครั้งนะผลิตออกมาคนละครั้งโอเคนะเดี๋ยวป.ปลาจัดอันดับไปนะ ก็รับซื้อกันในสภาพ ไม่ผ่านการใช้งานไปจนถึงไม่ผ่านการใช้งานเลยป.ปลาบอกก่อนนะฮะชี้แจงก่อนนะว่าเหรียญไม่มีราคาหลักพันโอเคไหมฮะอยู่กันที่หลัก10ถึงหลักร้อยหลักร้อยเท่านั้นเองนะฟังแล้วเป็นยังไงฮะ FC เนาะฟังราคากันเรียบร้อยก่อนนะ ต้องเข้าใจนะ FC นะถ้าป.ปลาไม่ประกาศรับซื้อให้เนี่ยป.ปลาเชื่อเลยว่าหลายคนหลายท่านเก็บมาหลายปีอาจจะปล่อยปะสเปะสปะปล่อยหายไปเลยก็มีนะเพราะว่าคงจะโอ้โหไม่มีราคากันแล้วหรอมั้งนักสะสมก็คงไม่นิยมเล่นหาไม่เอามาทำราคาซื้อขายกันละมั้งก็อาจจะคิดกันในทำนองนั้นโอเคเนาะมาเดี๋ยวป.ปลารับซื้อให้ทั้งหมดเลยนะรับซื้อให้ทั้งหมดทั้งเนื้อดีบุกแล้วก็เนื้อทองเหลืองเลย FC ฮะ มาดู ตั้งแต่อันดับที่ 6 ลงไปถึงอันดับที่1เนาะเราจัดจากอันดับที่มาก ที่สุดไปถึงอันดับน้อยที่สุดจำนวนการผลิตเนาะ พร้อมกับราคากันไปเลยนะโอเคฮะ FC ฮะเรามาดูผลิตน้อยหายากอันดับที่ 6 แน่นอนฮะเป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 ใน FC ฮะผลิตมากที่สุดในชุดนี้เลยนะฮะ25 สตางค์ปี 2493 เนี่ย จำนวนการผลิตก็โอ้โหนู่นเลย FC ฮะ23 ล้านเหรียญ23 ล้าน170,000 เหรียญแน่นอนฮะเหรียญนี้ ราคาอยู่ที่ 5 บาทถึง 20 บาทเท่านั้นเอง FC ฮะจำไว้นะฮะ25 สตางค์ปี 2493 ผ่านการใช้งานประปารับที่เหรียญละ 5 บาท ไม่ผ่านการใช้งานไม่น่าจะเกินเหรียญละ 20 บาทโอเคไหมฮะอ่ะเชื่อหรือไม่จะขายหรือไม่ก็ไปตัดสินใจก่อนเนาะเพราะว่าผลิตออกมาเยอะ อีกอย่างไม่ได้รับความนิยมกันสักเท่าไหร่ฮะเหรียญกระสาบชุดนี้เนาะหลังจากนั้นฮะมาดูผลิตน้อยหายากอันดับที่ 5 อันดับที่ 5 FC ฮะปื๊ดเป็นเหรียญ50 สตางค์ปี 2493อ่ะ FC ฮะ จำนวนการผลิต 20 ล้าน170,000 เหรียญนี่คือ เหรียญ50 สตางค์ สมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2493 จำนวนการผลิต 20,170,000 เหรียญแน่นอนฮะรับซื้อ เริ่มต้นก็เพียง 5 บาท ไปจนถึง 20 บาท ราคาเท่ากันเลย FC ฮะต้องตั้งราคาเท่ากันก่อนนะเพราะยอดจำนวนการผลิตใกล้เคียงกันเนาะ20 ล้านกว่าๆโอเคไหมฮะอ่ะจบไปอันดับที่ 6 อันดับที่ 5 ต่อมาฮะมาดูเหรียญผลิตน้อยหายากอันดับที่ 4 FC ฮะอันดับที่ 4 นั้นเป็นเหรียญ5 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 เนื้อทองเหลืองอ่ะ จำนวนการผลิต 15,550,000 เหรียญ 15,550,000 เหรียญถือว่ายังพอพบเจอกันได้หน่วย FC นะยังพอพบเจอกันได้แน่นอนนะราคาไม่สูง ผ่านการใช้งานประปารับซื้อเหรียญละ ประมาณ10 บาทไม่ผ่านการใช้งานก็จะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะ FC ยังไม่ตั้งราคาสูงดีกว่า นะ ผ่านการใช้งานเหรียญละ20 บาท ไม่ผ่านการใช้งาน <laughs> ผ่านการใช้งานเหรียญละ10 บาทไม่ผ่านการใช้งานไม่น่าจะเกิน30 บาท นะดีกว่าเราจะไปวางสเปะสปะฮะปอปาเชื่อเลยว่า หลายสิบปีที่ผ่านมาหลายคนหลายท่านอาจจะเลิกเก็บไปแล้วก็ได้เนาะ วางไว้ก่อนฮะจบละอันดับที่ 4 ใช่ไหมต่อมาเรามาดูอันดับที่ 3 ผลิตน้อยหายากอันดับที่ 3 FC ฮะ เป็นเหรียญ10 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 ลุ้น <laughs> FC ฮะ10 สตางค์ปี 2493 เนื้อดีบุก ภาพเขาไม่ชัด FC ฮะเหรียญนี้เขาเก่าเนาะแล้วก็มีเคลือบด้วยสีดำด้วย10 สตางค์เนื้อดีบุก FC ฮะจำนวนการผลิต 13,969,000 เหรียญ ถือว่าผลิตเยอะกันเลยทีเดียว10 สตางค์เนื้อดีบุก FC ฮะไม่เป็นไรปะปาให้ค่าเป็นเนื้อดีบุกใครที่มีฮะ10 สตางค์เนื้อดีบุกปีพ.ศ. 2493 เอาง่ายๆว่าผ่านการใช้งานนะฮะปอปารับซื้อให้เหรียญละ 30 ถึง 40 บาท นะแต่ต้องคมชัดนะฮะนะต้องไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าให้เป็นแบบ ไม่มีคราบดำแบบนี้แล้วกันนะแล้วก็ไม่ผุไม่ก่อนนะฮะรับซื้อที่ราวๆเหรียญละ30 บาท ผ่านการใช้งานแล้วหากไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะปอปาบอกแล้วจะผลิต13 ล้านเหรียญก็ช่างปอปาให้ค่าของเหรียญเนื้อดีบุก ปอปารับซื้อไม่ผ่านการใช้งานฮะเหรียญละ100 บาท10 สตางค์เนื้อดีบุก FC 5รับซื้อตั้งแต่30 บาทฮะ ไปจนถึงไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ100 บาทเลยปอปาจะลองดูฮะนะก็เสียวๆเหมือนกันเสียวเหมือนกันแต่จะลองดูก่อนนะ FC ช่องของปอปาน่ารักอยู่แล้วจะปรับราคาขึ้นราคาลงไม่มีปัญหาอะไรนะก็ต้องเชื่อปอปานิดนึงว่า นะเก็บไว้กันตั้งแต่หลายปีดีดักแล้วนะก็ยังไม่ได้ขายกันวันนี้ปอปามาประกาศรับซื้อให้ไปจำราคาเอานะฮะต่อมาฮะ FC ฮะผลิตน้อยหายากอันดับที่2มาลุ้นกันเลย อันดับที่ 2 เป็นเหรียญ5สตางค์ฮะ5สตางค์เนื้อดีบุกปีพ.ศ. 2493 จำนวนการผลิต FC ฮะ ถือว่า น้อยน้อยเลยแหละ 6,480,000 เหรียญ5สตางค์เนื้อดีบุกปี 2493 FC ฮะ ผ่านการใช้งานเหรียญละ50 บาทผ่านการใช้งานต้องคมชัดนะ FC ฮะนะขอเหรียญคมชัดนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เหรียญรุ่นนี้จะติดคราบดำถ้าติดคราบดำนี่ราคาไม่ถึงนะฮะนะราคาไม่ถึงนะผ่านการใช้งานขอส่งต่อได้สภาพเหรียญสวยเนาะผ่านการใช้งานเหรียญละ50 บาทไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ100 บาท โอเคเนาะเหรียญละ100 บาท FC ฮะที่เหลืออันดับที่1นี่เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเหรียญ10 สตางค์ ปีพ.ศ. 2493 เนื้อทองเหลืองอ่ะใครที่มีฮะ10 สตางค์ ปี 2493 เนื้อทองเหลืองผลิตน้อยหายากที่สุดอันดับที่1ในชุดเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 มา FC ฮะ ผ่านการใช้งาน เหรียญละ50 บาท ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเหรียญละ100 บาทโอเคไหมก็ชุดนี้ FC ฮะจำกันได้ไหมจำราคาได้ไหมมีราคาสูงสุด100 บาทนี่มี3ชนิดราคานะฮะมี3เหรียญนะฮะ10 สตางค์เนื้อดีบุก5 สตางค์เนื้อดีบุกแล้วก็10 สตางค์เช่นเดียวกันแต่เป็นเนื้อทองเหลืองนะเป็นเนื้อทองเหลืองเดี๋ยวปากำกับราคาจดราคาไว้ให้อ่ะใครที่มีฮะ เหรียญชุดสตางค์ปี 2493 FC ฮะมีทั้งเนื้อดีบุกแล้วก็เนื้อทองเหลืองแบบนี้ปอปารับซื้อให้ทั้งหมดย้ำก่อนเลยนะฮะถ้าใครจะบอกว่าปอปาประกาศรับซื้อถูกจังให้ราคาถูกจังปอปาก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าใครเก็บเหรียญรุ่นนี้ไว้ตั้งแต่ 40-50 ปีมาเนี่ยปอปาบอกเลยนะว่า บางคนบางท่านยังหาแหล่งขายไม่เจอนะแต่มาถึงวันนี้ปัจจุบันวันนี้ปอปามารับซื้อให้แล้วถึงแม้ว่าราคาจะไม่มีหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็ตามเนาะเราซื้อขายกันที่หลักสิบหลักร้อย FC ฮะเนาะเอาที่ใครเก็บไว้เยอะๆแล้วนะเก็บไว้หลายปีแล้วไม่มีแหล่งขายเอาปอปาประกาศรับซื้อให้ละโอเคเนาะก็ใครที่มีฮะเหรียญชุดสตางค์ปี 2493 ไม่ว่าจะเป็น5สตางค์เนื้อดีบุก10สตางค์เนื้อดีบุก5สตางค์เนื้อทองเหลือง10 สตางค์เนื้อทองเหลืองหรือว่าจะเป็น25 สตางค์และ50 สตางค์เนื้อทองเหลืองโอเคเนาะ FC ฮะใครที่มีก็สามารถ ติดต่อมานะฮะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันก่อนถ่ายรูปทั้งด้านหน้า ด้านหลังเลย FC นะฮะถ่ายรูปทั้งด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ถ่ายด้านหลังด้วยไม่ว่าจะเป็นชิ้นราคาเท่าไหร่นะฮะช่องของปาปานั้นเวลาส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาปาปาแอดมินก็จะถ่ายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังฮะนะ ถ้าใครถ่ายมาด้านเดียวแอดมินเขาจะย้ำไปหากไม่ถ่ายมาแอดมินเขาจะข้ามไปก่อนนะฮะถ้าอยากขายเหรียญจริงๆนะให้ถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังโอเคไหมฮะวางกล้องให้ชัดเจนนิ่งๆฮะหาภาพแสงสว่างให้พอแล้วถ่ายปุ๊บด้านหน้าด้านหลังอ่ะยังเป็น25สตางค์ใช่ไหมยกตัวอย่างเอา50สตางค์แจ่มเนาะ50สตางค์ฮะตั้งด้านหน้าขึ้นถ่ายปั๊บ แล้วก็ถ่ายด้านหลังปั๊บโอเคเนาะมีกี่เหรียญฮะวางเหรียญไว้ใกล้ๆนิดนึงนะฮะวางทีละ ไม่มากนะเท่าบางคนบางท่านนะฮะอาจจะวางแบบเหรียญได้หลายชิ้นราคาแล้วถ่ายมาครั้งเดียวแอดมินเขาขยายไม่ไหวก็อาจจะข้ามไปก่อนนะก็อาจจะข้ามไปเพราะว่าปอปาแนะนำนะฮะถ้ามีเหรียญชุดปีพ.ศ. 2493 นะก็ถ่ายเข้ามาชุดเดียวด้านหน้าตั้งด้านหน้าให้หมดแล้วก็ถ่ายตั้งด้านหลังให้หมดก็ถ่ายถ้ามีปีพ.ศ. 2500 อะไรก็ช่างนะจะเป็น เหรียญที่ราคาอะไรก็ช่างเสียปอปาให้แยกมานะฮะนะอย่าไปแบบว่ามีอย่างละเหรียญ2เหรียญแล้ววางกล้องสักไกลเลยถ่ายมา FC ห้ามมองไม่เห็นเหรียญเลยประมาณทีละ50เหรียญ40เหรียญ30เหรียญดึงภาพให้ไกลเลยแอดมินเขามองเหรียญของท่านไม่ออกนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็พยายามถ่ายทีละขนาดเนี้ยนะวางเรียงห่างๆกันนิดนึงอะไรก็ได้นะตั้งด้านหน้าให้หมดเลยถ่ายปุ๊บแล้วก็พลิกกลับมาด้านหลังแล้วก็ถ่ายไปนะเดี๋ยวแอดมินก็จะสอบถามไปเองเขาจะให้ราคาไปตามสภาพผิวของเหรียญโอเคเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าหลายนาทีแล้วปอปามาประกาศรับซื้อแล้วฮะ FC ฮะรับซื้อจริงเหรียญ ชุดสตางค์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 9 รับซื้อทั้ง 6 เหรียญ6 อันดับราคาแตกต่างกันไปนะก็ใครยังจำไม่ได้ก็รีคลิปกลับไปดูแล้วกันโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ